สวัสดีครับ ผมโสภณ ด้วงประเสริฐครับ วันนี้เรามาพบกับหลักสูตรเทคนิควิศวกรรมอุตสาหการเพื่อการเพิ่มผลผลิต ในบทแรกเราจะเรียนในเรื่องของความอยู่รอดของธุรกิจ ในอดีตที่ผ่านมา โลกเราถูกครอบครองโดยสิ่งมีชีวิตที่ขนาดใหญ่มาก ไดโนเสาร์ครับ สามร้อยล้านปีที่ผ่านมาไดโนเสาร์ครอบครองโลก แต่ปัจจุบันไม่เหลือไดโนเสาร์อยู่แล้ว แต่ท่านทราบไหมครับว่า ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดพร้อมกันกับไดโนเสาร์และอยู่รอดมาถึงปัจจุบัน หลายท่านชอบทานมันด้วยนะครับ เป็นอาหารทะเลอย่างหนึ่ง ก็คือแมงดาทะเลครับ แมงดาทะเลเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาพร้อมกับไดโนเสาร์แต่สามารถอยู่รอดได้ถึงปัจจุบัน นั่นก็เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกท่าน ในสภาพของธุรกิจในปัจจุบัน มีความท้าทาย มีประเด็นต่างๆ ที่เข้ามากระทบกับองค์กร ซึ่งเป็นความจำเป็นที่ทำให้องค์กรต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง มีการปรับปรุงตัวเอง เพื่อเกิดความอยู่รอด ประเด็นที่เข้ามากระทบกับองค์กร ก็ดังเช่น การแข่งขันที่รุนแรงขึ้น ค่าแรงที่เพิ่มมากขึ้น ความต้องการของลูกค้าที่ต้องการคุณภาพ ต้นทุน ราคา และการส่งมอบที่สูงหรือดีขึ้น lead time หรือระยะเวลาในการส่งมอบที่สั้นลง พนักงานที่ขาดแคลน ทักษะของพนักงานที่ต้องการเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ประเด็นเหล่านี้นะครับคือความท้าทายที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงขององค์กร องค์กรต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อการอยู่รอดครับ เทคนิคตัวหนึ่งที่ช่วยในการปรับเปลี่ยนองค์กรให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทำให้องค์กรสามารถแข่งขันได้และอยู่รอดได้ก็คือ การปรับปรุงเพื่อเพิ่มผลผลิต ซึ่งการปรับปรุงเพื่อเพิ่มผลผลิตนั้น ในวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของเทคนิควิศวกรรมอุตสาหการ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ความหมายของการเพิ่มผลผลิต เป็นการใช้ทรัพยากรหรือปัจจัยนำเข้า Input นะเพื่อให้ได้ผลผลิตหรือ Output ที่มากที่สุด อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการเปรียบเทียบ ระหว่างผลผลิต Output และปัจจัยที่เข้า Input เป็นการเปรียบเทียบสัดส่วนกัน และ อีกแบบหนึ่งการเพิ่มผลิตนั้นก็เป็นการวัดประสิทธิภาพและวัดประสิทธิผลขององค์กรนั่นเอง กลยุทธ์การเพิ่มผลผลิต แบบที่หนึ่ง ก็คือการที่เราทำให้ผลิตผลหรือผลผลิตนั้นเพิ่มสูงขึ้น โดยใช้ปัจจัยการผลิตที่เท่าเดิม แบบที่สอง การได้มาซึ่งผลผลิตที่มากขึ้น โดยการเพิ่มปัจจัยการผลิต แต่เป็นการเพิ่มในสัดส่วนที่น้อยกว่า แบบที่สาม เป็นการเพิ่มผลผลิตโดยที่เราได้มาซึ่งผลิตผล มากขึ้น โดยที่ใช้ปัจจัยการผลิตที่น้อยลง แบบที่สี่ ผลิตผลเราได้เท่าเดิม แต่เราลดปัจจัยการผลิตให้น้อยลง แบบที่ห้า ผลิตผลเราได้น้อยลงแต่เราใช้ปัจจัยการผลิตที่น้อยกว่าหรือน้อยมากกว่าเป็นสัดส่วนที่มากกว่า นี่คือห้ากลยุทธ์ของการเพิ่มผลผลิต ซึ่งแต่ละกลยุทธ์นั้นก็เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์เช่นถ้าในสถานการณ์ปัจจุบันที่ปริมาณการขายหรือยอดการขายลดลงหรืออาจจะไม่ได้เท่าเดิม คุณก็ยังสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยการลดปัจจัยการผลิตให้น้อยลง เมื่อสภาพธุรกิจกลับมาเช่นหลัง เหตุการณ์โรคระบาดของโควิดธุรกิจต่างๆกลับมาผลิตได้เพิ่มมากขึ้นคุณก็สามารถเพิ่มผลผลิตโดยใช้แนวทางการผลิตให้ได้มากขึ้นโดยใช้ปัจจัยเท่าเดิม ผลิตให้ได้มากขึ้นโดยใช้ปัจจัยการผลิตที่เพิ่มขึ้นน้อยกว่าหรือที่ดีที่สุดก็คือผลิตให้ได้มากขึ้นโดยใช้ปัจจัยการผลิตที่น้อยที่สุดนะครับนี่คือการเพิ่มผลผลิตซึ่งหลักการของการเพิ่มผลผลิตทั้งห้าหลักการนี้สามารถไปปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม เลือกใช้ตามสถานการณ์ขององค์กร เราสามารถวัดการเพิ่มผลผลิตได้หลายรูปแบบด้วยกัน อาจจะวัดในส่วนของวัสดุ ที่ใช้ดูเป็นปริมาณวัสดุที่ใช้ต่อผลผลิตที่ได้ วัดในส่วนของเครื่องจักรกับวิธีการนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประสิทธิภาพของการผลิตประสิทธิภาพของการทำงาน วัดในส่วนของพนักงานดูในส่วนของจำนวนชิ้นที่พนักงานทำงานได้โดยใช้เวลาเท่าเดิมโดยใช้แรงงานเท่าเดิมเหนื่อยเท่าเดิมแต่ได้งานมากขึ้น หรือในส่วนของพลังงานได้ครับ เราใช้พลังงานที่น้อยลงโดยใช้อัตราการผลิตที่เท่าเดิมปริมาณการผลิตที่เท่าเดิม นะครับหรือในส่วนของที่ดินอาคารที่ท่านมีอยู่คุณก็สามารถทำการเพิ่มผลผลิตและวัดผลได้ครับนะครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราผลิตได้มากขึ้นมีเครื่องจักรมากขึ้นแต่พื้นที่ที่ใช้ในการผลิตเท่าเดิมหรือน้อยลง คุณประหยัดต้นทุนได้เท่าไหร่ถ้าเป็นพื้นที่อาคารที่ต้องเช่า นะที่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นตัวอย่างนะครับอาจจะวัดการเพิ่มผลผลิตในส่วนของเวลาก็ได้ครับท่านใช้เวลาที่น้อยลงหรือใช้เวลาที่เท่าเดิมแต่ได้ปริมาณการผลิตที่สูงขึ้นอันนี้ก็คือตัวอย่างของการวัดการเพิ่มผลผลิตในบทที่หนึ่ง เราได้เรียนรู้ในเรื่องของความจำเป็นที่องค์กรต้องมีการปรับเปลี่ยนตนเอง เราได้เรียนรู้ทำความเข้าใจ ว่าการเพิ่มผลผลิตคืออะไรความหมายคืออะไร รูปแบบและกลยุทธ์ของการเพิ่มผลผลิตซึ่งมีอยู่ห้าแนวทางด้วยกัน รวมถึงการวัดการเพิ่มผลผลิต นี่คือพื้นฐานของการเพิ่มผลผลิต ต่อไป เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องเทคนิคการเพิ่มผลผลิตในบทที่สองแล้วเราไปพบกันครับ